โยกขึ้นโยกขึ้น โยกขึ้น ไปสีม่วง
ไปหมอนี่ช่วยอยู่ตีแล้วไปได้ชนะแล้วบาทนี่
โอ้ ไป
มาแล้วมาแล้ว
มา ไปสีน้ำเงินมา น้องเพชรสอกินเกี้ยง
กินบ่เหลือจริง
มานี่
กินบ่เหลือ
กินเกี้ยง
น้องพลอยน้องพลอยแซ่บอย่างเดียว จักจัก
น้องเพชร ยังนี่สิบยัง
เดี๋ยวก็กินเกี้ยงนะ สอกินเกี้ยง
เอาไปเลย ได้แล้วเอานวมมา
บ่ใส่ส่งให้ลูก ใส่พอดีเลยเอาทับได้ทับได้
เสื้อลูกไม้
พ่อหมุนไม้ตรงๆเนี่ย
พ่อหมุนหมุนหมุน แม่นักมวยผุนแม่
เอา ไปเดี๋ยวเกียร์สนาม
กรรมการที่ไหน
เดี๋ยว มา
น้องพลอยสิทธิ์คาบกระดาษนะสิทธิ์คาบยังนี่
มาเดี๋ยวพ่อจะ
เดี๋ยวไปพ่อเป็นกรรมการ
มานี่พ่อ
หมุนก่อน
กอดกอดกอด
ไปย้ายไปดูนะไป
คันเขียว คันเขียว เอาที่ถอดออกแล้วแม่เอาถอดออก ถอดเสียใส่เลยติ
เขาน้ำอยู่
นักมวยแพ้นี่จะถอดเสื้อเลย
ค่ะ อยู่บ้าน อะไร อ๋อกสิบ่ย้ำมือแรงมือติบานเขา
ไหนแมวแมวแมว
แสงเย็นนะแสงเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะม้วนผมใกล้จะเสร็จแล้วก็จะออกไปเลย จ้าจ้า
โอ้ไม้ไหนไม้ไหนอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้นี่คืออะไรคืออะไร นี่คืออะไร ช้าง อ๋อนั่นอะไรเอ อันนี้อะไร แบะ หมี
สงบแล้วแม่นบ่นี่ สงบแล้วแม่นบ่
โอ้
สงบแล้วเนาะ ว่าสงบแล้วไป สงบแล้วบ่ ว่าน่ะทำท่าจะว่าแม่นหยัง เฮ้ย ยิ้มสวยก่อน เอาแยบแยบนวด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 เอาไหนไหนนวดดูหน่อยเอามือสับสับลูก
ไทยออกมาเนี่ยแม่มวยไทยเนี่ยศึกมวยไทยเจ้าสังเวียนไหนนี่ดูสิ
อืม